สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเด็กดีมีวินัย เป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ดีมีวินัย สวัสดีเพื่อนๆ เราเป็นเด็กต้องมีวินัยในตนเองนะ เราจะไปดูกันว่าควรทำอย่างไร เมื่อมาถึงโรงเรียนตอนเช้า พวกเราต้องสวัสดีคุณครู เวลาเดินเข้าห้องเรียน ต้องเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ เก็บรองเท้าและกระเป๋าเข้าที่ให้เรียบร้อย ทำตามกฎระเบียบ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอน เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องเก็บเข้าที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราต้องเดินต่อแถวกันมารับอาหาร พวกเราเก่ง รับประทานอาหารด้วยตนเองได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครป้อน มีน้ำใจต่อผู้อื่น แบ่งปันของเล่น เลิกเรียน เก็บกระเป๋ากลับบ้านกันอย่างเป็นระเบียบ เท่านี้พวกเราก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กดีมีวินัยแล้วนะเพื่อนๆ
ลำดับต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ใบกิจกรรมที่ 4 ใบกิจกรรมที่ 4.1 กรรไกร สีเทียน กาวค่ะ ให้ใช้กรรไกรตัดภาพในใบกิจกรรมที่ 4.1 ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วให้เลือกภาพที่เป็นภาพเด็กมีวินัยนะคะ มาติดใบกิจกรรมที่ 4 ค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้สีเทียนระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมจบแล้วเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ